สวัสดีจ้า มาพบกับพลอยอีกเช่นเคยเนาะจ้า มื้อนี้ออกมานอกบ้านจ้า สิพามาเบิงถนน ที่บ่าวแดนพาเฮามาย่างเนาะจ้าพาหมามาย่าง ตอนนี้ก็ออกมาแถวบ้านยายเนาะจ้า เบิง พามาย่าง ย่างขึ้นโน่นแบบนี้บ่ไหวได้จ้ะเมื่อย
แล้ว
เฮ้ย ออกกำลังกายว่าสั่นเมื่อยกับเมื่อยขึ้นแบบนี้ พอดีมาย่าง ช่วงนี้กระเทียมป่าเริ่มออกเนาะจ้ะ นี่จ้ะ กระเทียมป่าเห็นบ่ ใบกำลังเริ่มออก โอ้ใบงามเนาะจ้ะ เบิ่ง ยอดแบบ อ่อนๆเลย กระเทียมป่า หลายคักจ้ะเวลามันแก่แล้วดอกมันจะเป็นสีขาวๆเนาะ เห็นบ่ ย่างขึ้นมานี่ก็จะเป็น หมู่บ้านข้างล่างเนาะจ้ะ หมู่บ้านข้างล่าง สูงคักจ้ะ ไปไปย่างย่าง
ไม่มีเวลาชมอยู่
<laughs> จะพาไปไส จะไปไหนนี่
บน
บนไหน
ภูเขา
ภูเขา โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยมาก โอ้ย คนอ้วนมายังสีเมื่อยเลยจ้ะ บรรยากาศดีดีจ้ะมื้อนี้เบิ่ง มีแดด เมื่อย ยิ้ม
เหนื่อยก็เดินช้าๆก็ได้ อยู่ ที่นี่ มี หนัง ที่ไหน นั้น
อยู่ไหน มีแต่ป่า โอ้ย เมื่อยเมื่อยเมื่อย ฝรั่งโลโซอีหลีจ้ะ กางเกงขาดดากก็ยังใส่อยู่ <laughs> เบิ่งจากกางเกงขาดดาก ใส่คือเก่าเด้ บอกพ่อยว่าจังไหนตีบอกพ่อยว่า เอาไปเย็บให้ฉันได้เด้อว่าสันส่งกางเกงขาดดาก ประหยัดคัก ย่างตามไปเลยจ้าเอา หมากะขี่ดูดูจ้ะ โอ้ยวิวข้างล่าง ไปจ้ะย่างต่อ บ่ขี่หลังล่ะ โอ้ย เมื่อย หมาก็เมื่อยนะจ้ะ คนเมื่อยหมาก็เมื่อย โอ้ย เบิ่งจ้ะ ย่างขึ้นมา โอ้ย เมื่อยแล้วบัดนี้ มาแล้วจ้ะ ย่างขึ้นมาเทิงนี้แล้วบัดนี้ เบิ่งจ้ะวิวแบบ งามคักจ้ะ วิวโคตรงามเลยจ้ะแดดดี บ่ ฝรั่งขี่ตัว พามาย่างไกลคัก มันขึ้นเขาเนาะจ้ะมันเมื่อย
ไม่ไกลพลอย
ทำไม
เดินประมาณ5 นาทีนะ
แต่ว่ามันขึ้นเขาไง ขึ้นเขาเหนื่อยเนาะ
คน เวอร์มากเลย
เวอร์อะไร
โอเวอร์
ไม่ได้โอเวอร์มันเหนื่อยมันขึ้นเขาไง คนอ้วนน่ะ ขึ้นเขาก็เหนื่อย ไม่ชอบเดิน พลอยบ่มักย่างนะจ๊ะ เมื่อย บ่มักย่างอยู่แล้วปกติเบิ่งแดดแบบ แดดแรงมากจ้ะ แดดแบบ สุดยอดแดด เบิ่งจ้ะทุกคน อันนี้เป็นป่ากระเทียมนะจ๊ะ กระเทียมป่ามันเพิ่งขึ้นนะจ๊ะ ถ้ามันแก่มันจะเป็นยอดแบบ มันจะเป็นยอดแบบไอ้มีดอกนะจ๊ะ เบิ่งกระเทียม ใบกำลังอ่อนๆงามๆจ้ะ เดี๋ยวให้มันสูงกว่านี้เดี๋ยวพลอยจะมาเก็บไปเฮ็ดส้มผักจ้ะ สิพาไปเบิ่งดอกไม้น้อยๆงามๆจ้ะ พามาลุยป่ามื้อนี้ เบิ่งดอกไม้งามๆจ้ะ สีม่วง ออกดอกจ้ะ มีอีกตรงนี้จ้ะ เบิ่ง งามคักจ้ะ ดอกน้อยๆเนาะ ดอกไม้มันเป็นดอกไม้ธรรมชาติจ้ะ ดอกไม้ธรรมชาติ มายางมื้อนี้อากาศเย็นดีจ้ะ เดี๋ยวก็สิพากันย่างกลับแล้วจ้ะบัดนี้ มาแป๊บหนึ่ง จะไปแล้วแทน จะไปแล้ว บ๊ายบายกัน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย